ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast เล่มนี้มีอะไรจากช่อง Gen Vids วันนี้ก็มาถึง EP ที่ 23 กันแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแก่นความคิดจากหนังสือที่หลายคนนี่เรียกว่าเป็นคัมภีร์เรื่องความสัมพันธ์เลย How to Win Friends and Influence People หรือวิธีชนะมิตรและจูงใจคนของ DaleCarnegie ที่น่าสนใจมาก ๆ คือมันไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะ แต่แบบกลั่นมาจากประสบการณ์จริงของผู้คนเป็นพัน ๆ เลยในหลักสูตรของคุณคาร์เนกีเอง
ใช่ค่ะ คือเริ่มจากสอนพูดในที่สาธารณะก่อน แล้วคุณคาเนกีก็พบว่า เอ๊ะ จริง ๆ คนต้องการทักษะเข้ากับผู้คนมากกว่านั้นอีก เป้าหมายที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ก็เลยเป็นการสกัดเอาหลักการสำคัญสำคัญที่แบบ เฮ้ย ยังใช้ได้ผลดีมากๆ ในปัจจุบัน มาดูกันว่าจะเอาไปปรับใช้สร้างความสัมพันธ์ดีๆ ในชีวิตจริงได้อย่างไรบ้าง
เยี่ยมเลยครับ เริ่มกันที่ประเด็นแรกที่ผมว่าโอ้โหมันจี๊ดมาก คือเรื่องพลังของการชื่นชม แล้วก็การหลีกเลี่ยงการตำหนิ คาร์เนกีบอก